ไปส่งแล้วมันกันสองสองตะกร้าใหญ่ๆเลยเมื่อกี้
กี่โมง
อุ้ยนี่เหรอที่เขาบอกว่าใส่เสื้อฮักแพงไปแล้วจะดูดีแบบสวยหล่อขึ้นสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
ไม่อันนี้ แม่แม่แม่ทำกับข้าวมาเต็มรถเลยลูกมาเอาเร็วเร็ว
ข้างคัน
ดูแม่มาจากปอยเปต
นี่อย่างไร
แม่มาจากอันปอยเปตแม่เอาของฝากให้เต็มรถเลย
เอาตุ้มแม่ฮักได้นี่
แม่เอา
แม่หักเลยเนี่ย
ตุ้มแม่ฮักได้นี่
ให้ลูกปู่สารให้แม่นะเด้อมือแรง
ที่รีบอก
นี่เด็แม่หักมาจากปอยเปต
ไหนหนูดูหน่อยได้ไหม
นี่เด็ดนี่เด็ด
โมบี้นี่เด็
อ๋อ
อ๋อยังมาทันมุก
หิวข้าว
มีขนมอยู่ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรสเปรย์
อยากกอกหัวขึ้นล้าไหม
น้องวิลล่า
นอสปีดไหม
แกไปนอนอยู่เตียงฉันก็ได้
โอเค
นอนหน่อยเนาะ
ใครไม่ได้นอนอะเดี๋ยวไม่ได้นอน
ก็คือ
อุ้ยหนูคือขาวแท้นอนนิดเดียว เอาหนูคือขาวแท้
นี่ที่แม่แท้แบบนี้
เอา
ออกแดดซื้อดอกแดดนี่ซื้อ
โอ้ยเป็นล่างบอลหล่อน
ทางบ่หล่อนไม่ใช่อันนั้นซื้อโพไว้มันขึ้น
ขอดูแนวกินได้ไหม
นี่ไง
ไหนแนวกิน
หนุก
อ้ายอ้ายแนวกินมาฝากน้อง
นู่น
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้า
รวยไหมซื้อของเยอะมากแล้วกินไม่หมด
กินอะไร
คนหน่อยในอาหารเซเว่น
อยู่ตลาดเช้า
ไปกินแบบบ่เอิญหนูเลยอะ
นั่นน้อยแล้วอาจน้อยแล้ว
พี่เก่งไม่ได้นอนหรอ
ก็ไปนอนกันทุกคน
เฮ้ยลำไย
จะเอาหมา
ขอละหนึ่งงีบ
เดี๋ยวมันกระจกหลังฮึคุณคุณแท้วะสันมาดำนี่วะมันทะเบียนห้อยแมนตัวนี้วะ
กินไหมเอาอะไร
มีปลากระป๋อง
อืม
ได้ปลากระป๋องป๋องหนึ่ง
เอาส้มไหม
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ายขึ้นฮอดน้องโอ้
อย่างไร
ให้เบอร์
กินให้หมดเด้อ
ได้แนวมาฝากน้อง
ไม่เอาไม่เอามาแม่เอาไปเต็นท์
อืมของหวาน
มาจะไปเต็นท์ให้ จะไปเต็นท์ให้
ตื่นไปแม่ ตื่นอยู่บ่แม่
บอกกูสินอน
ไปลงไปนอนเต้น
แพงเอาคนละ
นอน
แพงเอาส้มไหม
กินล่าบ่นี่
มาเอา
หัวคือละ
ไม่กินล่า
ไม่ใช่เป็นสเปรย์
สเปรย์ซะเมื่อคืนเดี๋ยวบ้านเด็ดครับ
ค่ะ
เอาเอาไปหมดเลยเฮ้ย
ไอ้อะไม่ได้ใส่กระดอกกระเดี่ย
ซื้อ
น้องอย่ามาหลายเถอะลูก
เมื่อเช้านี้ห่อคนละ
เดี๋ยวเดินไปกินที่เราเต็นท์
ห่อคนละกรรมไปตลาดเช้า
อ๋อเป็นอะไร
ห่อคนละกรรมอะ
อืม
เอารถมาแอบนี่เลยบ่นี่
ได้
จอดทางรถเต้น
นอนสักตื่นก่อนนะ
นี่ทำเต้น เต้นใกล้ๆ
หนึ่งตื่นหนึ่งตื่น
นอนไหนนอนเต็นท์หนูก็ได้
เออนอนเต้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนอนนอน
อันนี้เต็นท์หนูเหรอ
เต็มกว้าง
จริงใครเนี่ย
สี่โมงห้าโมง
แม่หักมาแล้วค่ะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้
นี่น้อยอยู่เลยนอนนอนพัก
อุ้ย
เอาแม่เตงเตง
ไงครับเอง
ลูกเกอร์
ไงครับ
ช่วย
ยังไปเฮ็ดซาลาเปากูอยู่อยู่บาดนี้
นี่นะคะ
ลูกเกอร์ซูมปาก
เนี่ยก่อนของหวานจาก
แม่ปอยเปต
อุ้ยลูกสาวเธอหมอแกงว่าไอ้
สังขยา
นี่อย่างหมอแกง
สังขยา
หม้อแกง
สังขยา
หม้อแกง
หม้อแกง
หมอแกงอีกแบบหนึ่ง
อันนี้สังขยามั้งนี่สังขยาดินี่
เหรอ
ไหนไหน
หม้อแกง
เออ
สังขยา
ไม่ใช่เหรอ
สังขยาบ่แม่นหม้อแกง
หมอแกงก็ไปอีกแบบหนึ่งนาใหม่ๆแล้วเนาะ
เออ
เอาบอ
แม่น
อะไรนะ
เออสิหน้าไหม้หัวขึ้นลาวอะที
หัว
อ้าย
อ้ายว่าหัวขึ้นลา
ทำผมเลยตอนนี้จบแล้วก็นอน เพราะว่าวันนี้เผื่อ
คือปลา แม่เล่นห้าโมงครึ่งติแม่คือเปล่าเฮ็ดเนี่ย
เล่นกี่ทุ่มครับ
ครับ
เที่ยงคืนแม่
สองทุ่ม
สว่างเด้
มีเต้ยไหมวันนี้
มันออกสว่างเนี่ยจะสตาร์ทสามทุ่มกว่า
ไม่ใช่
แต่ว่าจะมีเต้ยก่อน
จะไปซื้อเปนอนก่อนจะได้ขายไหม
แล้วเอาไปรถอีก
วันนี้ตลาดอยู่นี่
ซื้อไปแล้วรถอีก
เรียกตลาดสดบ่อยู่นี่
นี่ละเลยตลาดเซิร์ฟไปนิดนึง
อืม
สรุปไป
มา ดูที่โพใหญ่มาก
ที่โพ
พักแพงหน้าบวมมากเลย
แล้วแล้วแต่แล้วแต่รูปนะว่าแล้วแต่ตัวนะว่าอันไหนหน้าใหญ่แล้วแต่ภูมิคนไหม
เอา อันนี้น่าจะแบบบวมมาก
บวม
อันแบบแบบแล้ว
ฮะ
เอวคอดมาก
ไม่มี
อ้าย
ขี่โผว่าว่าแม่
โอ้ย โอ้ย
ว้ายไม่รอพี่เกดตื่นก่อนเขาถ่ายด้วย
ก็ไปเรียกก็ได้
ต้องเรียกตอนนี้
ผู้ใดสื่อส่ง
มัน
เลยพี่
มาเนี่ย
มีอันหนึ่งกับไทยมาเนี่ย
เอียงสื่อส่ง
เอาไปเลย
ใส่ต้นตู้เหรอ
มาให้เสื้อทีมไปถ่ายรูปกันอมล่ะอ่าอ่าอ่าถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงเกอร์ไปเรียกมาเกอร์ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายรูปรวมรวมก่อนจะป๊อก
มาถ่ายรูปร่วมนะฮะจะ
จะป๊อกคือ
ป๊อกคือ
ช็อกโกแลตลับ
เอาอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออ
เราไปอยู่ในเต็นท์ก่อนทำทำเป็นยะเขายังมาท่านเห็นกัน
เอาเอาเครื่องไหนถ่าย
เดี๋ยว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 
จะถ่ายคลิปใหม่แล้วลืมถ่ายคลิปเห็นไหมเนี่ย
เก้งมา
เดี๋ยว
โอ้
เอาเครื่องไป
มึงอันนี้เบื้องหลังอยู่มึงกาแฟเกินก็ถ่ายคลิปไปแต่ลงรถแล้ว
บอ
หลักฐานหลักฐานอยู่นี่หลักฐานอยู่นี่
กาแฟเกิน
ไปดูช่องหนูใหม่
รออยู่รออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องก็แบบไอได้ยังว่าสัน
อย่าเอาไอแม่ สวัสดีครับ วันนี้เรามา
ไป
ถึง
มาเลยมาเลย
แล้ว
สามสี่ action action
ทำไมถึงใส่เสื้อสีแดงกันเนี่ย
เอา แพ้เป็นคนมาหา
แดง
ค่ะ
ไม่ได้ทำอันนี้อยู่แต่
ทำอะไรออกมาเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
นะออกมาหาอยู่
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอะไรเนี่ยทำไมนัดกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็เล่น
โอ้โห
แล้วก็เล่นด้วยด้วยนะเรื่องของเรื่อง
แต่เสื้อวันนัดกันมาเลย
โอมาก
เฮ้ยใส่เสื้อแดงแก
ผมใส่เสื้อเหมือนกันเลยไม่
ดูสิ
ไม่
บังเอิญมาก
บังเอิญแบบ
ไม่ได้นัดกัน
เดี๋ยวไม่ได้นัดเลย
เราไม่ได้นัดกันนะนี่
ใส่
แม่มาถ่ายรูปก่อน
ใส่เสื้อแดง
ใส่แล้วแบบ
อันนี้ช็อต
ใส่
ได้นัดนะ
feel
อันนี้ อันนี้คือนี่คือเป็นจริงๆออกมาออกมาลุงตุงนั่งเนี่ย
ช็อต feel กว่าอีกเหรอ
ใส่แล้วแบบว่าหน้าตาดูแบบ
ไม่รู้เลย
ดูดีขึ้นจริงดูเดิน
สองสามเท่า
ดู
แต่ว่าเสื้อจะบวมนิดนึงนะคะ หน้าจะบวม หน้าฮักเพลงจะบวมนิดนึง
เสื้อบวมตามหุ่น
แต่ดูทองห้างแพงใหญ่มากเลยนะดูกับพี่นุกเกอร์อะ
เอ๊ะกินยัง
ห้าม
โอ้ยอย่าบวม
แย่
อย่าบวมอย่าบวม
อุ้ยแรงมาก
ฮะนี่ไงหน้าซาลาเปาดูสิวันนี้ เราใส่มาแล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณเสื้อสวยๆจากแม่ แม่ธนารักษ์ด้วยนะครับ
คณะรักพ่อวีด้วย
กับพ่อวีนะครับ
จากแม่ฮักแพงค่ะ
บ้านฮักแม่ฮักแพง
แม่ฮักแพง
เนี่ยมาจากสาแก้วมาจากตลาดม่องเกีย
แม่ว่าจากปอยเป็ด
แม่มาจากว่าเจ๊
แม่มาจากปอยเปตนี่ดี
ผู้ใดไอ้ ทำไมต้องว่าปอยเป็ดคืออะไรคะ
มันคือไง
ต่างประเทศไง
เธอเราไปค้นหาในอันนี้สิ
ต่างประเทศ
นึกว่าอยู่ในนรก
เอาเวจีเหรอ
จักเลยเจ้ากระถามผู้รับเหมา
นั่นดีขาติดดีเขาอัน นี่แม่ยังมาถ้าได้แอมผ่าอยู่
พาเต้นเจ้าของบ่พ่อเขาบ่ได้แอมบ่ได้ปู
พี่ตังดิ
อ๋อปอยเปตเข้าใจละ
แรกมาแรกนะหนู อีกคลิปก่อนลูก
ก็เปตไงหรือว่าเปต
โอเคค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะขออนุญาต
ปอยเปรตไม่ใช่
ใช่
ถ่ายรูปรวมก่อน
เปรต
อ่า
มันคือสถาน
คือสวยๆ
ก็สถานที่ปอยเปต
ใกล้ที่เบิร์ดแล้วเหลือแต่มัดสุดท้ายแล้วนะคะ
รีบๆเด้อครับรีบๆเด้อ
เขาไม่ต้องเต้น
มาเด้อมาหารูปกัน
เก็บไว้ให้พ่อพ่อแม่แม่อ่าต่างจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็
เด้อเนี่ยนะ
หน้าเวทีครับหน้าเวทีมารับได้นี่บอกยับรถหน่อยอยู่ครับจอดทางคืนเลย
ในกรุงเทพ เอาพ่อฟ้ามาถ่ายรูปเลย
เอาเสือโอ้เฮ้ยบอยเฮ้ยบอยเดี๋ยวให้บอยให้
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย